สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับวันนี้พี่เอฟจะพามาดูไก่ชุดที่ วางไข่ไว้แล้วอากาศร้อนเขาออกจากไข่เองตอนนี้เขาเป็นยังไงมาอัปเดตกันเลยครับ นี่ครับ เราทำการ อนุบาลเองนะฮะ ซึ่ง พี่เอฟไม่ได้อนุบาลเองมานานแล้วล่ะนะครับเพราะว่า ด้วยเวลาด้วยอะไรหลายอย่างครับก็เลยให้แม่ไก่เขาเลี้ยงดูกันเองเนาะ อันนี้เรา จำเป็นต้องอนุบาลเองครับชุดนี้มีประมาณ6ฟองถ้าจะไม่ผิด6 5 หรือ6ฟองประมาณเนี้ยนะฮะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนเนาะ เวลาเขาก็ต่อเปลือก จะออกจากไข่อ่ะ เขาก็จะมีพังผืดที่เป็นเปลือกไข่และอยู่ใต้เปลือกไข่จะเป็นพังผืดใสๆใช่ไหม ถ้าแห้งแล้วจะกลายเป็นสีขาวค่อนข้างที่จะแข็ง ถ้าเกิดอยู่ในหน้าร้อนเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือผืดตัวนั้นน่ะ มันจะแข็งตัวครับแล้วก็ลูกไก่เขาก็ จะโดนพังผืดตัวนั้นน่ะหดแล้วก็รัดตัวทำให้ตุยได้นะครับซึ่งลูกไก่ก็จะเหลืออยู่ประมาณ3ตัวนะครับ3ตัว อีก2ตัวหรือ3ตัวถ้าพี่เอฟจำไม่แน่ใจนะเพราะว่านานแล้วเนาะต้องกลับไปดูในคลิปนะ ก็เกิดอุบิเหตุเล็กน้อยครับคือพี่เอฟไปดูไม่ทันก็เลยตุยเพราะว่าพังผืดเริ่มแข็งตัวแล้วแห้งครับพอพังผืดแห้งและแข็งตัวก็หดรัดตัว ไก่ไว้ทำให้ไก่เขาดิ้นออกมาไม่ได้นะครับพี่เอฟไปดูช้าเกินไปเขาก็ ตุยไปแล้ว ก็เหลือ3ตัวนี้พี่เอฟก็เลยค่อยๆเอาน้ำหยอด นะครับเอาน้ำหยอดให้ พังผืดกลับมาชุ่มฉ่ำนะครับแล้วก็กลับมานิ่มอีกครั้งหนึ่งนะทำให้ลูกไก่เขาดิ้นออกจากเปลือกไข่ได้นะครับเนี่ยถ้าเกิดหน้าแล้งนะครับ มีแม่ไก่ฟักไข่กำลังออกเนี่ยเราพยายามเดินไปกวนเขาบ่อยๆไม่ได้ไปกวนเดินไปแอบดูอะเดินไปแอบดูว่า ลูกไก่ออกได้ไหมแม่ไก่เขานอนทับไข่แตกแล้วก็พังผืดแห้งไหมถ้าเกิดพังผืดแห้งก็ให้เอา นิ้ว จุ่มน้ำแล้วไปแตะๆที่เปลือกไข่ให้พังผืดกลับมาเป็นสีใสๆนิ่มๆนะครับไก่ก็จะได้หลุดออกมาได้แล้วเรื่องการเลี้ยงดูนะครับถ้าเกิดเอามาอนุบาลเองทำยังไงนะเอามาอนุบาลเองแต่วันแรกเลยนะครับผมแล้วก็เอามา ใส่กล่องหรือใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะแล้วก็ เอาภาชนะใส่น้ำภาชนะต้องไม่สูงนะครับ ต่ำๆก่อนนะเพราะว่าไก่วันแรกที่ออกมาเขายังยืนขาตรงไม่ได้ นะก็เอาภาชนะที่มันต่ำๆหน่อยใส่น้ำไว้ให้เขานะครับใส่ยา อะไรที่เรามีนะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ใส่น้ำไว้ให้เขาเดินมาจิกกินเองนะครับวันแรกๆเอาภาชนะที่ใส่เนี่ยไม่ต้อง เรียกว่า ไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องเยอะนะครับอย่างฝากระปุกยาอย่างเงี้ยพี่ใช้ฝากระปุกยาตัวนี้นะครับกระปุกยาถ่ายขนาดเล็กอะ ใส่น้ำไว้เขากินเราก็จะเปลี่ยนน้ำได้ทุกวันใส่น้ำได้ทุกวันนะครับคอยดูเช้าเย็นเปลี่ยนน้ำให้เขาแล้วก็เอาที่ใส่อาหารหมาอาหารแมวเล็กๆอะตัวเล็กๆอะ ของลูกหมาลูกแมวอะมาใส่ให้เขาไว้หรือว่าเรามีภาชนะเล็กๆอย่างนั้นก็ได้นะครับอะไรก็ได้หรือขวดหรือฝาแบบเมื่อกี้ก็ได้ที่ใส่น้ำอะ เอามาใส่ หัวอาหารที่ป่นๆถ้าไม่ป่นแล้วก็ช่วยเอา อะไรก็ได้ตามให้ป่นๆแล้วใส่ไว้ให้เขาเดี๋ยวเขาเริ่มเดินจิกกินของเขาเองได้ครับไม่ต้องเป็นห่วงนะเขาเอาตัวรอดเขาเองได้ครับคือจะมีหลายๆคนจะเป็นห่วงว่าเอ้ยไม่มีใครสอนเขาจะกินได้ไหมเนี่ยเขากินเองนะครับพี่เอฟไม่ได้สอนเห็นไหม พี่เอฟก็เอาอาหารใส่ไว้ในกระป๋อกอันคือกระป๋อกข้าวลูกแมวหรือลูกหมาไม่รู้จำไม่ได้ นะครับเอามาใส่ไว้ เอาแล้วใส่ข้าวคาไว้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็เดินไปจิกกินเองครับแล้วก็คอยดู นะครับขนตรงรูทวาร อาจจะเยอะ ทำให้เขาขี้ออกมาแล้วติดตรงขนได้แล้วก็ คอยเล็มๆออกให้เขานะครับบางตัวติดบางตัวก็ไม่ติดแต่คอยดูครับบาง ถ้ามีติดแล้วก็เล็มๆออกแล้วก็ใส่น้ำไว้ปล่อยเขาอย่างนี้ครับ เขาอยู่ของเขาเองได้ครับไม่ต้องพะวงอะไรมากเดี๋ยวเขาหากินเองเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ตอนกลางคืน นี่ที่พี่บอกไปในคลิปที่แล้ว ตอนกลางคืนอย่าให้ลมโกกให้ความอุ่นให้เพียงพอตอนกลางวันให้อากาศ ถ่ายเทให้ดีปลอดโปร่งก็พี่ก็จะเป็น เตรียม สถานที่เลี้ยงแบบนี้แล้วตอนกลางคืนก็ใช้ผ้าคลุมครับ ช่วงหน้าร้อนอนุบาลลูกไก่เองง่ายมากครับเราไม่ต้องใช้ไฟกกครับ เรามีเตรียมภาชนะที่โปร่งๆเสร็จแล้วตอนคืนเราเอาผ้าคลุมเลย เราเอาผ้าคลุมกันลมกันลมกันฝุ่นกันทุกอย่าง นะผ้าแค่ผ้าคลุมเนี่ยเขากันของเขาทุกอย่างแล้ว ความอุ่นมันจะเพียงพอเพราะว่าหน้าร้อนมันร้อนมากครับเราแค่แต่ลมจะแรงนะลมจะแรงแล้วก็แค่กันลมเฉยๆ เขาก็จะอยู่ของเขาเองได้ตอนเช้ามาแล้วก็มาเปิด นะครับเปลี่ยนน้ำใส่อาหารไว้เขากินก็เปิดโล่งเลยครับให้อากาศถ่ายเท นะพอตอนเย็นแล้วก็มาคุมอีกนะครับหน้าร้อนเนี่ยมันไม่ต้องใช้ไฟกกก็สบายๆแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าหนาวหน้าฝนก็ต้องใส่ไฟกกเพิ่มเข้าไปให้เขาพอใส่ไฟคือเอาผ้าคลุมอะไรปกติแล้วก็ เพิ่มไฟกกเข้าไปนะในหน้าฝนหรือหน้าหนาวก็จบแล้ว เดี๋ยววันนี้รักเขาเริ่มแข็งแรงแล้วเดี๋ยวพีเอฟจะย้ายลงไปอยู่ข้างล่างให้เขาอยู่ ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ให้มันใหญ่ขึ้น เขาจะได้แบบเดินเล่นวิ่งเล่นได้สบายขึ้นนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนครับไก่เขาจะลงไปแช่อยู่ในน้ำที่เขาใช้กินเราต้องทำการเปลี่ยนบ่อยๆครับเพราะว่าน้ำเนี่ยจะเกิดการเหม็นเน่าได้ไก่เขายืนลงไปแช่บางทีเขาถ่ายมูลลงไปครับ ส่วนตัวพีเอฟเนี่ยก็จะถ่ายน้ำสาดออกไปทางด้านนอกจะปลูกเป็นต้นฟ้าทลายโจรไว้ครับ ก็ถือว่าเป็นการใส่ปุ๋ยให้ต้นฟ้าทลายโจรไปในตัวเลยครับช่วงนี้เราต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆครับเปลี่ยนแบบชนิดวันต่อวันเลยเพราะว่าไก่เขาจะลงไปยืนแช่ทุกวันครับน้ำจะเหม็นเน่าเวลาไก่เอาไปกินเนี่ย อาจจะเกิดการป่วยท้องเสียได้ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยเราหาภาชนะใส่น้ำไว้หลายๆจุดครับ ไก่เขาจะได้มีที่กินน้ำหลายๆที่เวลาเดินไปถึงที่กินน้ำแล้วเขาจะได้กินได้เลย ต้นไม้ที่โค่นไว้น้องแทนคุณมาช่วยเก็บช่วยฟันทุกเช้าเลยครับใกล้จะเสร็จแล้วอีกสักพักนึงก็คงจะเสร็จหมด คลิปนี้ก็ขอลากันด้วยการให้อาหารไก่ตอนเช้าได้เลยครับ